สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่ผมอยู่ในการดี Channel ครับวันนี้ครับก็จะมา สร้าง สอนสร้างนี่ครับ แบบว่า ฟาร์มกระบองเพชรนะครับซึ่งวิธีการสร้างก็ง่ายๆนะครับ มาดูกัน นะครับก็ แบบหนึ่ง ก็ลืมไปกดติดตามช่อง ที่อยู่ใต้ล่างคลิป description ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว นะครับ นะครับก็วิธีนะครับ เราต้องมีกล่อง กับ แป๊บนึง มันต้องมีกล่องแล้วก็ hopper เช็คแล้วก็ น้ำครับผม แล้วก็ สไลด์บล็อกทราย แล้วก็บล็อก กระบองเพชร กระบองเพชรอยู่ไหนวะอ๋อนี่ แล้วก็บล็อกอะไรได้ที่มันไม่ใช่ทรายไม่ใช่ทรายแล้วก็ โชไม่ใช่อันนี้ด้วยแล้วก็ไม่ใช่ทราย ต้องเป็นบล็อกที่มันแข็งๆอ่ะที่มันว่าอยู่สูงไปหนึ่งบล็อกแล้วมันไม่หล่นลงมาแบบเนี้ยอย่างเช่นแบบเนี้ย มาวางปุ๊บมันจะจบไอ้นี่ นะครับ ผมก็เอาเป็น cobblestone แล้วกัน ที่ทำครับก็ ง่ายๆครับ คือต้อง ให้วางแบบนี้ครับ ไม่ใช่ โอ้ย แล้วก็ทุบบล็อกตรงนี้ไปนะมันลอยแล้วก็ วางแบบนี้แบบนี้ เพื่อเราได้ปั๊มแบบว่าง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ สมมติประมาณนี้กัน ไม่ทำละเอียดทำเยอะนะครับ ก็นะครับวิธีการก็ คืออันนี้แบบว่าให้เอาแบบว่ายืน แบบว่ายืน KFK KFK พี่ อันหนึ่งเดี๋ยวผมขอทำ ไอ้ตรงไอ้นี่ก่อนแล้วกันทุกคน ประมาณนี้กัน กัน แป๊บนึงนะครับขอสร้าง พื้นที่ก่อน อันนี้คือ จะเอาไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ ในคอมก็ได้นะครับ อันนี้สามารถทำได้ทั้งในคอมแล้วก็ ในโทรศัพท์ก็ได้นะครับแต่ผมจะทำให้ นะครับในคอมในโทรศัพท์ก่อนนะครับ ก็มันก็วิธีเดียวกันเลยนะครับ ก็เหมือนกันเลยครับ อันนี้ผมเพิ่งคิดได้เลยผม แหมไอ้ซองเราจะคิดได้ไงเนี่ย ผมวางตรงนี้กันนะ วางน้ำไม่ได้นะผมวางมาแล้ว อ้าวมันวางไปแล้วงง อ๋อต้องมาตรงดิน โอเคครับพอวางเสร็จน้ำเสร็จแล้วก็เห็นพื้นที่ตรงนี้ไหมก็ ทุบเลย ให้มันเป็น hopper นะครับ โอเค ตอนแรกครับ เราต้องวาง หันหน้าติดดินตรงนี้นะครับแล้วก็ ก็ ไป ชอบ ก็ไม่ หันหน้าไปทาง hopper นะครับ โอเค นะครับผมก็ สมมติว่า กระบองเพชรอ่ะมันตกลงไป สมมติว่ากระบองเพชรมัน แบบว่ามันมาตรง นี้กันนะ สมมตินะ กระบองเพชรมันมาแบบว่าตรงนี้ปุ๊บมันก็ไปครับไหลไปไหลไป ไอ้ ปั๊มในเซิร์ฟเวอร์นะครับเอาชีวิตรอดให้ได้นะ ไหลไปปุ๊บชับมันก็จะดูดมาตรงนี้ครับตรงนี้เราต้องโอ้โห ตรงนี้ต้องวางกล่องไว้ โอเค ครับตรงนี้ต้องวางกล่องไว้ ให้มันดูดเข้าในกล่องนั่นเองครับ ให้มันดูดเข้าในกล่องไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ แค่นี้ครับ แล้วก็ยืน AFK นะฮะ ก็ได้ เลยครับก็สามารถทำได้ครับ ทำได้ อันนี้คือยังไม่ทดสอบ <laughs> มันเพิ่งคิดได้สดๆแบบใหม่สดๆใหม่ๆ นะครับ ก็อย่าเพิ่ง ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย บาย